โอ้โหพลิกไปเยอะเลยครับ จากคนที่ต้องทำงานนะครับ ให้อารมณ์ก็เหมือนกับไพ่ของพญาสุขีบอะครับ หาเช้ากินค่ำครับผม แต่ว่าเนื่องจากตัวของเราเองเนี่ยได้มาใช้วิชาความรู้ที่ถูกต้องจากอาจารย์แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการที่ประกอบอาชีพ แล้วก็พลิกจากคนที่อ่ะต้องหาเช้ากินค่ำหรือว่าจะต้องแบบคอยลุ้นฮะว่าจะได้ไม่ได้เงี้ยกลายเป็นว่ามีคนนะครับให้ความสนอกสนใจครับทั้งคนใกล้ตัวนะครับ แล้วก็รวมทั้งพวกพี่ๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ผมได้เจอโอ้เขาก็เข้ามาแล้วก็ให้การการันตีครับว่าหลังจากที่เรียนมาแล้วเนี่ยแม่นยำครับผม สวัสดีครับ เชพรหมญาณรุ่นที่ เก้าสิบสาม ครับ ตอนนี้ก็เริ่มดูดวงแล้วครับ แล้วก็มีช่องทางทาง TikTok ครับ ใช้ชื่อว่าเชพรหมญาณครับผม โอ้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเรื่องราวเนี่ยย้อนไปเมื่อประมาณสัก สิบเอ็ด ปีก่อนเลยครับ เริ่มต้นในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือผมเนี่ยได้รับโอกาสจากเพื่อนของผมครับเขาเป็นเพื่อนสนิทที่ชอบในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ หรือว่าศาสตร์ในการทำนาย แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาได้ให้ไพ่พรหมญาณในการพิมพ์ครั้งที่สิบแก่ผมครับ ทีนี้เนี่ยตัวผมเองก็ได้มาทดลอง หรือว่าได้เริ่มทำนายโดยการอ้างอิงจากเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือครับผม แต่ว่าด้วยความที่ตัวของผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าการทำนายของเราในช่วงระยะเวลานั้นก็อายุแค่ ยี่สิบ ต้นๆเองอะครับ มันก็ยังไม่สามารถที่จะใช้ความสามารถได้อย่างชัดเจนมาก แล้วก็บวกกับว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เห็นเส้นทางในอาชีพนี้ที่มันมั่นคงได้เท่ากับทุกวันนี้ครับผม ตัวของผมเนี่ยอันนี้ฟังเป็นในส่วนของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมได้มีเป็นในเรื่องของนิมิตความฝันครับ ก็คือว่าตัวของผมในคืนนั้นเนี่ยมีการฝันถึงเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นครับ ซึ่งก็เป็นในบรรยากาศที่ตัวผมกำลังนั่งอยู่บนรถนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนเป็นพวกพี่ๆชุดขาวนั่งรวมๆกัน แล้วทีนี้ปรากฏว่าในระหว่างที่กำลังนั่งอยู่เนี่ยผมมีความรู้สึกแบบอึดอัดครับ แล้วก็รู้สึกว่าเรายังไม่อยากที่จะเข้าไปพร้อมๆกันกับพวกเขา ก็เลยตัดสินใจที่จะเดินลงมาก่อน ไอในจังหวะที่เดินลงมาแล้วก็เดินออกมาจากจุดนั้นนะครับ ได้ยินเสียงครับ เสียงนั้นเนี่ยก็ได้มีการพูดกับผมนะครับ บอกว่าทำไมไม่เข้าไปพร้อมๆกันกับพวกเขาล่ะลูก ทีนี้ผมก็บอกว่าผมยังไม่พร้อม หลังจากนั้นครับก็ได้ยินเสียงนั้นกลับมาอีกนะครับ เป็นเสียงของผู้ใหญ่ที่มีน้ำเสียงเข้มๆออกใจดีนะครับ เขาก็พูดกลับมาว่างั้นก็จงใช้ไพ่เพื่อหาทุนให้ตัวเองนะลูก ซึ่งเหตุการณ์ความฝันในครั้งนี้มันเกิดขึ้นประมาณสักช่วงปลายปี หกหก ที่ผ่านมานี่เองครับ ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่พอหลังจากที่มีความฝันแล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสเข้าไปในแพลตฟอร์มของอ่า TikTok ครับ แล้วก็ได้ไปเจอรุ่นพี่ที่เป็นหมอดูไพ่พรหมญาณครับ เขาเองเนี่ยก็ให้คำแนะนำที่น่ารักแล้วก็ดีมากนะครับ ทำให้ตัวของผมเนี่ยจุดประกายแล้วอยากที่จะสะสมเพื่อที่จะนำในส่วนของทุนเนี่ยมาเรียนแล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่ถูกต้องในทุกวันนี้ครับผม บรรยากาศในรุ่นที่ผมเรียนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่มีความเป็นกันเองนะครับแล้วก็อาจารย์เนี่ยได้ให้ความรู้ความเข้าใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากๆเลยครับจากการที่เหมือนกับตัวของผมเองเนี่ยพอที่จะมีความรู้อาจจะเป็นตามหนังสือบ้างหรือว่าเป็นจากสิ่งที่เราสะสมตามประสบการณ์มาบ้างอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะตอบลูกดวงได้อย่างชัดเจนมากพอครับเมื่อพอได้มาเรียนแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันเป็นสิ่งที่ทำให้สามารถจะต่อยอดไปจนเกิดเป็นรายได้ครับแล้วก็เป็นรายได้ที่มั่นคงที่ทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหตั้งแต่ผมได้กลับมาสู่อาชีพนี้เนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องจริงครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวของผมเองเนี่ยเคยประกอบอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายมาก่อนแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับพอหลังจากที่ได้มาทำตรงนี้เรียนแล้วโอ้โหทุกอย่างเนี่ยก็ยิ่งค่อยๆดีขึ้นจนอยู่ในระดับที่เราพึงพอใจมากครับทุกวันนี้ ในเรื่องของอาชีพของการเป็นหมอดูเนี่ยผมมองว่ามันก็ต้องมีในเรื่องของความเข้าใจนะเพราะเนื่องจากว่าลูกดวงหลายๆคนนะครับเขาอาจจะมาในเรื่องของการขอคำปรึกษาหรือหาแนวทางในการแก้ปัญหาของชีวิตของเขาตัวเราเองเนี่ยก็มีในส่วนของการตั้งรับครับแล้วก็ให้คำอธิบายด้วยความใจเย็นที่สุดไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบลองของหรือว่ามาในรูปแบบที่คุยกันแบบปกติก็ตามเราจะเป็นที่ต้องใจเย็นครับเพราะว่าเมื่อว่าเขาได้คำตอบที่เคลียร์ชัดเจนแล้วมันแจ้งแล้วเนี่ยผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะทำให้เราเองอะครับจะมีความภาคภูมิใจในตัวเราและเขาเองก็จะเป็นคนที่ ยอมและกลับมาหาเราอยู่เรื่อยๆครับจนทำให้ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็สามารถที่จะหารายได้จนครบแล้วก็ส่งการบ้านได้ครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับผมมองว่าไม่ว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยการเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีในเรื่องของความใจรักนะครับถ้าเรามีใจรักในเรื่องนี้แล้วเราคิดว่าเราสามารถที่จะทำได้อาจารย์เนี่ยท่านก็พร้อมที่จะให้ความรู้ซึ่งมันเป็นในส่วนสำคัญครับแล้วสามารถให้เราต่อยอดด้วยความเข้าใจในอาชีพได้อย่างจริงๆครับหลังจากที่เราได้อาวุธตรงนี้มาแล้วจากอาจารย์เนี่ยผมเชื่อว่าการทำอาชีพนี้ด้วยความตั้งใจและความรักนะครับอย่างต่อเนื่องจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายครับ